Isuzu Mu-x นะครับคันนี้ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้านำไปติดตั้ง rack จักรยานนะครับผมเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดอุปกรณ์นะครับจะมีหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับตัวนี้เป็นหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ตัวหัวบอลนะครับจะเสียบเข้ามาในกระบอก receiver นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว pinch lock นะครับผมด้านล่างก็จะมีตัวตับเกียร์นะครับ สองตัวนี้จะช่วยไม่ให้ตัวหัวบอลคลอนนะครับแล้วก็ไม่หลุดจากกระบอก receiver เวลาเราลากหรือบรรทุกของหนักนะครับผม นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวปลั๊กไฟนะครับอันนี้จะเป็นตัวปลั๊กไฟขนาด 7 พินนะครับเป็นขนาดมาตรฐานนะครับผมเชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่าหมากไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวปลั๊กไฟเราทำการหนีบตัวสายไฟกับตัวไฟท้ายรถนะครับตัวสัญญาณไฟจะติดพร้อมกันนะครับกับตัวสัญญาณไฟท้ายรถนะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับจะเป็นงานตรงรุ่นนะครับหลบยางอะไหล่นะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะหรือไม่ได้ออกนะครับของตัวรถนะครับ ยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกใช้งานได้ตามปกตินะครับผม จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ถูกซ่อนอยู่ใต้สเกิร์ตนะครับไม่มีส่วนใดยื่นโผล่ออกมานะครับยกเว้นส่วนการใช้งานนะครับผม โอเคครับสำหรับ Isuzu Mu-x นะครับติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ